เขาเอาไปแล้วติ <laughs> หาเห็ดในน้ำแล้วพี่น้อง <laughs> อยู่นี่บ่เหรอ พี่น้องครับ มาเจอเห็ดผึ้งเหลือง พี่น้อง งามๆเลยครับนี่ ตุ่มๆเลยครับ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นเห็ดเบื่อแล้วครับนี่ มันเหลืองงามโพดไหมครับ <laughs> บ่กล้ากิน ไปพ้อนะครับผม จักดอกแล้วเนี่ย หนึ่ง ห้า หก เจ็ด นี่ครับ นี่อีกสามดอกครับพี่น้อง โอ้ มีแต่ขนาดมาตรฐานเลย แม่น นี่ครับผม จะว่าไผ่ <laughs> บ่แม่นไผ่ขอนแก่นเด้อครับ นี่ครับผม ดอกงามๆ สี่ดอก ห้าดอก นี่ครับ เห็นบ่ครับผม นี่ครับ นี่ครับผม ต้องเอาแล้วล่ะครับ ตุ๊ต๊ะพาลุย สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องตอนเช้าๆนะครับผม มีกะต่า มีมีดนะครับ พาพี่น้องมาเลาะหาเห็ดครับพี่น้อง นะครับ เป็นเห็ดตับเต่าคือเก่านะครับ พ้อไว้สามสี่หม่องครับพี่น้อง ที่มันเป็นหม่องออกประจำนะครับ ผู้ใดเข้ามาก่อนก็ได้ก่อนล่ะครับ ก็บ่ลับปานใดล่ะ โอเคครับพี่น้อง ไปลุ้นนำกันว่าฝนตกแล้วน้ำสิท่วมบ่ แล้วก็ไปลุ้นนำกันว่าสิพ้อเห็ดบ่นะครับผม ไปครับผม นี่ครับพี่น้อง โอ้โห ยังอยู่ครับ ยังอยู่ เป็นเหง้าเลยครับผม ต้องโกยเหง้าขึ้นมาแบบนี้เลยครับ เมื่อวานยามมื้อเช้าดอกน้อยกว่านี้อีกพี่น้อง นี่ครับ เห็นบ่ครับผม นี่ครับ นี่ครับผม ต้องเอาแล้วล่ะครับ คนเริ่มเข้าหลายแล้ว เข้าป่านี่ต้องเปิดแฟลชเด้อครับ เข้ามาแต่เช้าอยู่นี่ นี่ครับ เป็นเหง้าเลยพี่น้อง ทำให้ดี ทำให้ไว เดี๋ยวไม่ทันเขา อันนี้หมายลับหมายที่ 1 นะครับผม เป็นเงาแบบนี้แหละครับ บ่เอาก็บ่ได้เนาะ เอาไปให้หมด นี่ครับ หมานใครหมานมัน นี่ครับ มากับพรานโก้เมื่อวานนี้ มื้อนี้พรานโก้ไปโรงเรียนแล้วครับผม โอ้ย
โอ้ย ตาย ว้าย มาก่อนกันอีกแล้ว ไผนี่ โอ้ย
ดอกตูมอยู่เนาะครับ ดอกบ่ใหญ่
เอ้ย
นี่ครับผม
ออกอยู่นี่ละ มันเคยออก ตกใจหมด
ระยานแม่นล่ม
ของเสีย
พุ่น พุ่น หน้าเพิ่นก็มาหาคือกันพุ่น
ของเพิ่นปกไว้เมื่อวานนี่ละ
ดอกน้อย
โอ้ กะดอกส่ำนี่ละ
ครับ
ว่ามันสิบ่อันนี้
นี่ครับผม ปู๊นอีกดอกหนึ่ง ข้างในพุ่น
ไส ไส
เห็นบ่ครับทั้งพุ่น
ไส
โอ้ เกิดเป็น
เอาแล้วอยู่ฝั่งข่อย
เอาโลด นี่ครับพี่น้อง หาหลายคนเดินม่วน
เจ้าฮู้หม่องดีเนาะ เจ้าบ้านใดนี่
โอ้ย อยู่บ้านไผ่ครับ
โอ้ย ฮอดทางอื่นพุ้นเด้อมาเอาบาดนี่
ไผ่นกเขานี่แหม
นี่
จะว่าไผ่ <laughs> บ่แม่นไผ่ขอนแก่นเด้อครับ นี่ครับผม ดอกงามๆ สี่ดอก ห้าดอก อีกสามดอกครับพี่น้อง โอ้ มีแต่ขนาดมาตรฐานเลย แม่น นี่ครับผม สามดอก สามดอกงามๆ เลยครับ ใส่ละหมู่หนึ่ง เอาไว้ใส่ละหมู่มันนะ เอา ได้หมู่ใหม่หรือหมู่เก่าอีกแล้ว โอเคครับผม ครับ ดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ งามงามงามดอกนี่ ตึกปึกเลย แม่ นี่ครับพี่น้อง แนมเห็นบ่นี่ ขึ้นที่ย่างเตะ นี่ครับ ดอกน้อยๆ ขางามๆ มีหมู่บ่น้อ นี่ครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่ก็เป็นอีกหมายหนึ่งนะครับ หมายลับ นี่ครับผม ช้าบ่ได้อีหลีพี่น้อง เพิ่นมาเร็วขนาดครับ นี่เด้อ เราเก็บกองกันไปเลยครับผม ดอกใหญ่ ดอกน้อย ดอกใหญ่เอาเบิดแล้วครับ น้ำสิท่วมแล้ว นี่ครับ สองดอก ทางพุ้นอีกครับ เราไปเบิ่งทางพุ้น นี่ครับ ดอกหนึ่ง สามดอก โอ้ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เก็บกองกันไว้ครับผม เก็บกองกันไว้ก่อน นี่ครับ เดี๋ยวน้ำก็สิท่วมแล้วพี่น้อง เอาไว้บ่ได้ครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งทางพี้ครับ ทางพี้ก็มี ทางนี้ก็มี พรานโก้พ้อเด้ครับ หมายนี่ ใส่ละ นี่ ปกหญ้าไปพึกยึกพึกยึกอยู่นี่ นั่น นี่ครับ เมื่อวานนี้มันดอกน้อยโพดเลยบ่เอา มื้อนี้ก็งามอยู่ครับนี่ ยังไม่หมด อยู่ไสอีกล่ะ อยู่แถวๆ นี้ นี่ครับ ฮอยปกไว้อยู่นี่ นั่น พึกยึก นี่ครับผม น่าจะ 10 ดอก น่าจะได้อยู่ครับหม่องนี้ นี่ครับ ใส่อีกเนาะ บาดนี้เนาะ พรานโก้ก็เสียงไปดีแท้เนาะ นี่ ครับผม นี่สองดอกครับผม เอาให้หมด เดี๋ยวน้ำท่วม นี่ครับผม นี่พี่น้อง โอเค นี่ครับผม เบิดไปนอนี่นอ ขนาดมาแต่เช้านะครับผม แป๊บเดียว หน้าเพิ่นก็ <laughs> บุนี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับผม จักดอกแล้วเนี่ย หนึ่ง ห้า หก เจ็ด นี่ครับ เดี๋ยวไปรวมกันอยู่นี่ แล้วมื้อนี้มันน่าจะออกเต็มแล้วครับผมว่านี่ คันน้ำบ่ท่วมเนาะ นี่ครับ ขอตัดขาก่อนพี่น้อง สองไม้สามไม้ พอได้แกงแล้วครับผม มันหังเป็นดอกตูมๆ เนาะครับ บ่แม่นดอกบานเนาะ นะครับ เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ นี่ก็เห็ด ฝั่งนี้ก็เป็นน้ำแล้วพี่น้อง นี่ครับ หม่องมันเคยออกน้ำมันท่วมเบิดแล้วครับผม ท่วมแล้วนะครับผม น้ำท่วมไม้เบิดเลยนะครับ ไปครับ พี่น้องครับ เมื่อวานผมพ้อเห็ดอยู่หม่องนี้เด้อพี่น้อง <laughs> อยู่หม่องต้นไม้นี่ครับผม ดอกมันเล็กผมเลยไม่เอา พอมาวันนี้เป็นจั่งใดล่ะ น้ำท่วม งมหาเบิ่งสิมีบ่ พ้อบ่ เขาเอาไปแล้วติ <laughs> หาเห็ดในน้ำแล้วพี่น้อง <laughs> อยู่นี่บ่เหรอ โอ้ย บ่เห็นพี่น้อง จำบ่ผิดอยู่เหง้านี่แหละครับ จมน้ำแล้ว บ่เห็นครับผม เมื่อวานบ่เอาเนาะครับ ดอกมันน้อย น้ำท่วมเลยพี่น้อง อดเลย ไปครับ อุ้ย ย้ายหม่อง ย้ายหม่อง หาหม่องใหม่ครับ หาหม่องน้ำบ่ท่วมพุ้น ปกไว้เมื่อวานครับผม ดอกส่ำนี้ก็พอเอาอยู่ครับนี่ อวบๆ นะครับ แต่อันนี้ตินี่ นี่ครับ มันน้อยอยู่ครับ มันเล็กอยู่เลย พุ้นดอกหนึ่งอยู่ข้างล่างพุ้นพี่น้อง พอได้อยู่ครับดอกนั้น นี่แม่ครับ ดอกน้อยนิดเดียว เอาโลดแล้วเนาะ เอาขามันดอกนะครับ นี่ครับ นี่ดอกนี้โอเคอยู่ครับนี่ นี่ครับ นี่ดอกนี้งามอยู่ครับผม เมือดเตือดเต๋อเลย พี่น้องครับ มาเจอเห็ดผึ้งเหลือง พี่น้อง งามเลยครับนี่ ตุ่มๆ เลยครับ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นเห็ดเบื่อแล้วครับนี่ มันเหลืองงามโพดไหมครับ <laughs> บ่กล้ากิน ไปพ้อน้าคนหนึ่ง นี่ครับ สีมันต่างหมู่เลยครับนี่ เห็นบ่ครับ ไปพ้อน้าคนหนึ่งมันเก็บมาครับ ดอกตุ้มๆ ตูมกว่านี้อีก มันบอกว่า นี่แหละของอร่อยว่าซั่น นี่ครับดอกหนึ่งอะ นี่ครับ เห็ดผึ้งเหลือง โอ้ย นี่พี่น้อง แม่นบ่ บ่แม่น นี่ครับ นี่แหละของอร่อย นี่ครับ เบิ่งใต้ดอกเห็ดผึ้งมันจะเป็นลักษณะเดียวกันเบิดแล้วครับ ข้างล่างจะเป็นสปอร์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเนาะ โอเคครับ โอ้ ออกจากป่าได้แล้วครับพี่น้อง สิกลับบ้านแล้วครับผม เดี๋ยวค่อยไปสรุปผลงานนำบ้าน อยู่บ้านนำกันเนาะครับผม เปียกเบิดเลยพี่น้อง เมื่อคืนฝนตกแฮงนะครับ หมายลับสามสี่หม่อง <laughs> เข้าไปแป๊บเดียวพี่น้อง พี่น้องทางอื่นมันก็มาหาคือกันนะครับ หาอยู่หากินคือกัน ก็แบ่งกันไปครับ ไปครับ ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง หมองออกลอกเป็นลูกลิง น้ำท่วม โอ้ย นะครับ คนก็บ่ย้านน้ำเด้
ใบไม้ใบไหลก็เก็บมา
เอามาเบิดละ ใบไม้ใบไหล ใบ <laughs> นี่ครับผม ฟ้าวอะไร คนทั่วป่าอยู่ครับ เมื่อวานนี้มันสิบ่มีดอกบานเลยเด้ นี่พี่น้อง มื้อนี้เริ่มมีดอกบานแล้วเด้อครับ มื้ออื่นนี่ก็สิบานหลายแล้วนะครับ เห็ดตับเต่าครับ เพิ่นว่าเพิ่นแกงแซ่บนะ เขาดอกขนาดนี้ นี่พี่น้อง เขียวๆ ตูมๆ เลยครับผม แล้วก็ไปพ้อ เห็ดอันนี้ เห็ดผึ้งเหลืองพี่น้อง สองดอก นี่ครับ เพิ่นว่านี่ก็แซ่บเด้อพี่น้อง เพิ่งได้ไปรอบแรกนี่แหละครับ ตะกี้คิดว่าเป็นเห็ดเบื่อ บ่เก็บเอานะครับ แล้วก็มีเห็ด อันนี้เห็ดขม
เออ มันหน่อยเดียวนะ
เห็ดขมพอส่ำนี่ล่ะ มันเกิดอยู่ในป่าเห็ดตับเต่า นี่พี่น้อง นี่เห็ดตับเต่านะครับ นี่เกิดเป็นกอ นี่ครับ สีมันสิต่างกันอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผม
กินเห็ดขมอยู่
นี่ครับ มันจะคนละสี นี่ครับผม สวยงาม สวยงามครับพี่น้อง ไป อันเอาใบปกไว้เห็นไหม <laughs> แม่ยายนั่นเพิ่นมาแต่ทางเลยหรอก เพิ่นก็ปกไว้หม่องเดียวกัน <laughs> ปกไว้หม่องรอๆ กันเลยพี่น้อง นะครับ ไปฮอด สมพอเพิ่นแล่นฮู้มาแม่มาพ้อผม อู้ ตกใจเบิดว่าซั่นว่า แย่งกันเราบัดนี้ครับ หาอยู่หากินนะครับผม ไปขนาดไปแต่เช้า ไปตั้งแต่ตี 5 6 โมง นี่แหละครับพี่น้อง ครับผม พออยู่ได้กินอยู่ครับ ขอบคุณสำหรับการรับเบิ่งรับชมครับ นะครับ ช่วงนี้เห็ดออกมันหมานดีๆ นะครับ ก็ได้เก็บเห็ดมาฝากพี่ฝากน้องเบิ่งครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณสำหรับการรับเบิ่งรับชมนะครับผม สวัสดีครับ
มาเด้อ กินข้าวเด้อ
หมาน หมาน